เลือดผสมกันเลือดขาวกับเลือดแดงเนี่ยผสมกันไม่ทัน จะเป็นลมล้มลงไปไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืม
จะเหนื่อยง่าย พอเหนื่อยง่ายแล้วตาก็จะปิดปิดแล้วก็ต้องไปพักผ่อน ยี่สิบ นาทีถึงจะดีขึ้นค่ะ พอดีเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันที่ที่เชียงราย สามีเขาเป็นคุณหมอ ก็เขาบอกว่าทานแล้วดีนะ น้องเอ่อลองทานดูไหม ก็ลองทานค่ะ เสร็จแล้วก็ดีขึ้นจริงๆ ดิฉันชื่อเอมี่แมคโดนัลหรือชื่อไทยว่าจันยาฟองเขียวนะคะ ตอนนี้อายุหกสิบหก
ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่
ค่ะ ก่อนหน้านั้นทำงานประกันอยู่ที่เมืองไทยถึงได้ไปเจอสามี
อืม
ค่ะ อยู่ที่สิงคโปร์ เพราะว่าไปสัมมนาที่นั่น เสร็จแล้วมาอยู่ที่อังกฤษ สามสิบแปด ปี
เอ่อตอนที่เขาแนะนำตอนนั้นมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ พอดีจะเหนื่อยง่ายค่ะ ถ้าเราพักผ่อนไม่พอเนี่ย แล้วเลือดมันไปเลี้ยงร่างกายหรือว่าเลือดผสมกันเลือดขาวกับเลือดแดงเนี่ยผสมกันไม่ทัน จะเหนื่อยง่าย
อืม
พอเหนื่อยง่ายแล้วตาก็จะปิดปิดแล้วก็ต้องไปพักผ่อน ยี่สิบ นาทีถึงจะดีขึ้นค่ะ
หมายถึงคุณหมอที่อังกฤษเนี่ยตรวจแล้วบอกว่าเลือดเลือดอะไรน้อยกว่านะฮะเม็ดเลือดขาวหรือเม็ดเลือดแดง
อ่า เม็ดเลือดขาวน้อยกว่าเลือดแดง เขาเรียกว่าฮีโมโกลบิน
อ๋อ
E
อืม
low in the blood จะเป็นลมล้มลงไปไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อ่า หมอเอาเลือดไปตรวจอยู่สองอาทิตย์ถึงรู้ค่ะ
ประมาณเหมือนเราเลือดจางแหละถ้าเรียกถ้าแบบชาวบ้านแบบง่ายๆนะครับเห็นว่ามีตัวบวมด้วยเหรอฮะ
ค่ะเลือดจาง ค่ะ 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 ค่ะบวมค่ะ ตอนคลอดลูกคนที่สองเนี่ย
อืม
บวม บวม คือเป็นอย่างหนักอะนะ เพราะว่าวิตามินโลอะนะ
อืม
เอาวิตามินไปให้ลูกหมดใช่ไหมเวลาเราท้องเนี่ยนะ
คือ อ๋อใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นประมาณ สี่สิบ กว่าหน่อยๆ พอดีเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันที่ที่เชียงราย สามีเขาเป็นคุณหมอ ก็เขาบอกว่าทานแล้วดีนะ น้องเอ่อลองทานดูไหม ก็ลองทานค่ะ เสร็จแล้วก็ดีขึ้นจริงๆ
เขาแนะนำสีไหนบ้าง
สีอูมี่ค่ะ
อูมิอาสีเขียว
ค่ะ สีเขียวค่ะอ่า
สีอื่น
กรีนค่ะ
มีกรีนสีเขียวเข้ม
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาก็เวลาเราใช้อันนี้ก็แถมฮาร์ดมาอย่างเงี้ยนะเราก็ได้ใช้ฮาร์ดไปด้วย
อ๋อมีฮาร์ทด้วย
คือยาหรือว่าอาหารเสริมทุกชนิดเนี่ย ใช้ไปไม่ใช่ว่าประเดี๋ยวประดาว ต้องใช้กันเป็นปีๆถึงรู้เรื่อง
อืม อืม
ก็รู้ว่าร่างกายกระฉับกระเฉง ไปออกกำลังก็ไม่เหนื่อย อ่า ตื่นเช้ามา
อืม
อันนี้หนึ่งซองเสร็จแล้ววันนั้นทั้งวันทำงานไม่เหนื่อย
ครับ
อ่า เดินทางไปไหนก็ดี
อ๋อ
หูตาก็ดี
นี่คือทานมากี่ปีแล้วนะสิบ
สิบ สิบห้าปีแล้วมั้งค่ะ
สิบห้าปีแล้วแต่ได้ผลลัพธ์ดีตั้งแต่ปีแรก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่หยุดทานเลย
ไม่หยุดทานค่ะ เพื่อนคนไทยเนี่ยยิ่งร้ายกว่าฝรั่งอีก
อื
อ่า มันแพงไปฉันไม่ใช้
ม
ถ้าคนรักตัวเองเขาบอกไม่แพง แต่คนขี้เหนียวก็บอกแพง
อ่าครับ
แล้วคนไม่รักตัวเองก็เป็นถึงมะลงมะเร็ง หลายคนที่เป็นนะ
อืม ครับ
เป็นมาสามสิบสองปีตอนนี้กลับมาอีกนะ มานะ
หมายถึงว่าเป็นเพื่อนของพี่เอมี่
อ่า อ่า เพื่อนสนิทเลยนะ เขาบอกว่าเขามียาที่หมอให้แล้ว
อ๋อ
อ่า เขาไม่ยอมทดลอง
ครับครับ
ค่ะตอนนี้โทรไปสามสี่วันแล้วยังไม่รับสายเลยเนี่ยไม่รู้เป็นไงมั่ง
ไม่รู้เป็นไงบ้างเนาะจริงๆคนอังกฤษก็เชื่อมั่นว่าไปหาหมอแต่
ค่ะ ค่ะ แล้วคนไทยที่อยู่นี่มานานก็เชื่อมั่น
รักษาฟรี
ว่ายาที่นี่คง
อ๋อ คงดี
คงจะช่วยเอ่อเราร่างกายไม่ค่อยจะดีใช่ไหมเราก็รู้ตัว
อืม
บางทีนะเหนื่อยมากนะขับรถมองไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะต้องจอดแล้วงีบสิบนาที
อืมเพราะเราเลือดจางใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
แต่พอกินตัวนี้เนี่ยมันมันช่วยได้เยอะ
เออช่วยได้เยอะ
เพราะว่าไปนวดไทย
เนี่ยพี่ไปเมืองไทยก็หอบนี่มานะ
อืม
สิบกว่ากล่องมึงเออ
งั้นแปลว่าพี่เอมี่ก็ทานวันละเดือนละหนึ่งกล่องไหมเพราะทานวันละหนึ่งซองใช่ไหมครับแปลว่าอืม
ค่ะค่ะ แล้วก็ทานฮาร์ททานอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยนะบางทีเออก็เป็นวันละสองซองเนาะ
อ๋อสิบห้าปีแล้ว แล้วมีคนทักไหมครับบอกอุ๊ยทำไมดูอ่อนกว่าวัยเพราะหกสิบหกสิบหกแล้วนะ
มีมีคนทักค่ะเพราะว่าเวลาเราไปเดินเราเดินได้ไงสิบสองไมล์ต่อวันสิบกว่าปีมาเนี่ยนะเดินนะอ่า
อืมแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เกษียณยังทำงานด้วย
ทำงานด้วยเลี้ยงหลานด้วย เดินด้วยเที่ยวด้วย <laughs> คือคืออายุมากขึ้นเนี่ยฉันจะทำทุกอย่างแต่ว่าเวลาไม่อำนวยอ่าเห็นไหมเวลาเราเนี่ยมันสั้นใช่ไหมชีวิต
อ๋อ อ่าเรียกว่ามีความสุขกับชีวิต อื ม ครับ
เราก็ต้องหายาดีกินแล้วก็ไปหลายๆที่เชื่อไหมว่าช่วงหลังไม่ได้ทานเนี่ย
อืม พี่เอมี่ออโต้
อ่าหูตาพี่เนี่ยนะมันฝ้ามันฟางมองไม่ค่อยจะเห็น เอ่อพี่ก็รู้ตัวนะว่าอายุมากหนึ่งสองทำงานหนักคือคือเราวางแผนอะไรเราก็อยากทำตามนั้นทีนี้ถ้าร่างกายไม่ดีเราก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
<coughs> เนี่ยน้องเขามาดีใจ <laughs> จะได้กินต่อ
ได้ครับ
<laughs> ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเพราะว่ายาเนี้ย เป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกแล้วส่วนมากเนี่ยเขาเขาทานกันก็ได้ผลจริงๆพี่จัญญาถึงทานมานานสิบกว่าปีค่ะ แล้วก็ร่างกายก็ดีจริงๆวันละซองอ่าวันละซองก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคุณไปหาหมอหมดเท่าไหร่คะอันนี้อันนี้ดีมากคิดว่าเขาทำได้ยังไงนะคะอ่านวัตกรรมเนี่ยเนาะอันนี้ทานง่ายนะฉีกซองแล้วดื่มนะคะ <laughs> เนี่ยก็เหลือเชื่อเนาะว่ายาเนี่ยมันดีกับเรายังไง
เออ <laughs> ครับ
อ่าจากที่เราดูแก่งำเหงึกเราก็ดูดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ